สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กุ้งนาพาตะลอนค่ะ คลิปนี้กุ้งก็ยังอยู่ที่เดิมสวนไผ่ดาวทองค่ะ ตอนนี้กุ้งก็อยู่กับพี่ชาญคนเดิมนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ แล้วคลิปนี้กุ้งก็พาทุกคนมาดูด้านหลังนี้นะคะ ที่เห็นก็คือเขาเรียก
การทำพันธุ์ของไผ่ซางหม่น
การชำไผ่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวกุ้งให้พี่ชาญเนี่ยมาพูดรายละเอียดการชำไผ่แล้วเรามาดูขั้นตอนกันค่ะ
ครับ ในส่วนต้นพันธุ์จาก
ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะ
ไร่ไผ่ดาวทองนะครับ คือของเราก็จะมีอันนี้คือเหง้าชำ ที่เราเตรียมไว้ ขายให้ลูกค้า แต่อันนี้คือจะเป็นชำใหม่ จะยังไม่ได้แตกยอด ถ้าเป็นแตกยอดจะอยู่ด้านหลังทางโน้นครับ
ขั้นตอนแรกเรามาดู
อันนี้คือเป็นเหง้าสด คือก่อนที่จะเอามาชำเนี่ย เราจะขุดเหง้า จากในแปลงมา ซึ่งอันนี้คือเหง้าที่เราขุด จากในไร่มา
ที่เรามาดูจากคลิปก่อนหน้านี้ที่กุ้งพาไปดูไร่มาแล้ว พาไปดูสวนไผ่ในไร่มาแล้ว
ครับ
แล้วอันนี้ก็เลยมาดูขั้นตอนการ
ครับ ก็คืออันนี้คือเหง้าที่เราขุดมา
เงา ค่ะ
แต่พอเราขุดมาแล้วเนี่ย เรายังชำเลยไม่ได้ พอขุดมาแล้วเราจะต้องมาแต่ง แต่งก็คือตัดรากออก ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นราก ของรากเก่าที่อยู่กับต้น เนี่ย คือเราต้องตัดรากตรงนี้ออก คราวนี้ผมจะให้ดูไอ้ต้นที่ตัดรากแล้ว อันนี้คือ เหง้าที่เราตัดรากแล้ว ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้พอดีไปหมกไอ้ขุยมะพร้าวไว้ให้มันชื้นครับ ทำไมเราต้องตัดรากออก เพราะว่า พอเราเอาไปชำลงถุงเนี่ย ถ้ามีรากเก่าอยู่ เวลาเราอัดดินเข้าไปเนี่ย ดินมันจะไม่ไปแนบกับตัวเหง้า ทำให้มันมีช่องว่างของอากาศ ทำให้โอกาสที่ว่าเหง้านั้นจะตายเนี่ยค่อนข้างสูง ครับ จากท้ายไร่ที่ทางผมบอกว่าตามันคืออันไหน ก็คือนี่คือตาที่มันจะแตก เป็นหน่อใหม่ เนี่ยคือตา ตาจากเหง้า พอเราตัดรากแต่งรากแบบนี้แล้วเราจะ เอาไปชำลงถุง ซึ่ง อุปกรณ์ที่ชำลงถุง เราก็จะมีดินนะครับดินที่ผสมแล้ว อัตราส่วนก็คือ ดิน2ส่วน ขุยมะพร้าว2ส่วนแล้วก็ขี้วัว2ส่วน
อันนี้ใส่ขี้วัวแล้วใช่ไหมคะพี่จรวด
ใช่อันนี้คือผสมพร้
ขุยมะพร้าวแล้ว
อมปลูกก็คือ เหง้าที่เราชำแล้วเนี่ยเราก็จะ เอามาก็คือเอาดินใส่ถุงแล้วก็เอาเหง้ามาชำ
ใส่ถุง การเลือกขนาดถุงนี้จำเป็นด้วยไหมคะสำคัญด้วยไหมคะ
ก็จำเป็นเพราะว่าถ้าเล็กเกินไปเนี่ยเหง้ามันจะใหญ่มันจะใส่ไม่ได้แต่ถ้าใหญ่เกินไปมันก็เปลืองดิน
ไม่ได้ อ๋อ
ครับ
ก็ต้องเลือกให้พอดีกับเง่าของเรา
ใช่มันเหมาะสมครับหลังจากเอามาชำแล้ว อันนี้คือเหง้าที่เราชำเรียบร้อยแล้ว ครับ
อันนี้อายุกี่วันคะหรือว่าเพิ่งชำสดๆเลย
อันนี้ประมาณ10วัน ประมาณ10วันก็ถ้าเราสังเกตตาก็จะเริ่มแตก ซึ่ง
เราจะเห็นว่าตาตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือตาจะเริ่มแตก
ใช่เนี่ยจะเริ่มแตกพออายุมากขึ้น พออายุมากขึ้นเขาก็จะเริ่มแตกมากขึ้น พอเราทำนานขึ้น พออายุประมาณสัก30วัน ก็เริ่มแตก ตามนี้ ครับ ไม่ มันจะมีเทคนิคของมัน อันนี้ต้องพูดไหม
ถ้าได้
ว่าหน่อยๆก็ได้ค่ะ
ได้ก็ดี
ไปตรงนู้นก็ได้พี่ตรงที่น้ำมันไปไม่ถึง
มันก็ไล่เราจังเลย
<laughs>
ก็คือที่เห็นเราทำไว้เป็นล็อกๆเนี่ยคือตอนนี้คือลูกค้าสั่งจองไว้หมดแล้ว คือตอนนี้ถือว่าทำออกไม่ทัน ครับคือใครสนใจเนี่ยต้องโทรมาแจ้งแล้วก็สั่งจองไว้ ครับเพราะว่าเราจะได้เตรียมการชำ หรือขุด ที่แล้วก็บริการส่งให้ลูกค้า ครับ จริงๆมันมีรายละเอียด เยอะ
อ่ะ
โอเค พอเราขุดอันนี้เริ่มยัง
เริ่ม
ทำแล้ว
ครับพอเราขุด เหง้าจากในไร่มาครับเราจะมาแช่ก่อน แช่ในอ่างก่อนก็คือในอ่างเนี่ยเราจะแช่น้ำยาเร่งราก ไว้ ก็คือแช่เพื่อให้เตรียมที่จะไปแตกเหง้า
ระยะการแช่ประมาณกี่วันนะคะหรือประมาณ
อันนี้แช่ไว้ประมาณ12ชั่วโมง
ครึ่งวัน12 ชั่วโมงตั้งแต่เช้า
ครับ ครับประมาณ 12ชั่วโมงแล้วเราก็เตรียมไป ไปแต่งราก
แต่งได้
อันนี้เป็นทริคจากทางไร่สวนไผ่ดาวทองนะครับในการปลูกไผ่ลงหลุม คือเมื่อเรามีต้น ชำเง่าชำที่พร้อมจะปลูกลงหลุมแล้วนะครับวิธีการปลูกลงหลุม ก็คือ เมื่อเราขุดหลุมแล้ว เรา ตอนปลูกลงหลุมเนี่ยคือเราเอียงเง่าไผ่เนี่ย ประมาณ45องศา ก็คือให้ด้านเนี้ยหันไปทางทิศตะวันออก ของปลายเง่าไผ่นะครับ แล้วพอเราเอียง45องศาเนี่ย ตัวลำเนี่ยเขาจะพาดที่บ่าของหลุม ซึ่งมันจะช่วยในการโยก เพราะบางทีถ้าเราตั้งตรงเนี่ย เวลาลมพัดเนี่ยมันมีโอกาสโยกซึ่ง มันจะเกิดความเสียหายของรากแต่ถ้าเราพาดที่บ่าของหลุมเนี่ย ไผ่ไม่โยกมันจะไม่มีผลต่อรากที่กำลังเดินนะครับ หลังจากที่เราเอียง15องศาหันไปทางทิศตะวันออกแล้วเนี่ย ใบ ตาทั้งสองข้างเนี่ยหันออกทางด้านซ้ายด้านขวา ไม่ใช่ บางคนก็หันลงข้างล่าง แล้วอีกตาหนึ่งถึงข้างบนอย่างนี้ไม่ถูก ต้องให้หัน ต้องให้ตาออกทางซ้ายทางขวาแล้วเขาจะแตกมาแล้วก็ พุ่งขึ้นด้านข้างซึ่งจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจที่จะปลูกไผ่ชนิดนี้ ทางสวนก็มีบริการ
ครับ
ขายต้นพันธุ์ด้วยนะคะ อันนี้ราคาจะอยู่ยังไงคะพี่ชาญ
ครับคือตอนนี้ทางไร่ ไผ่ดาวทองเนี่ย
ค่ะ
จะมี ขายเง่าเป็นหลักนะตอนนี้ก็คือของเราเนี่ยจะมีแบบเง่าสด เง่าสดแบบนี้ก็คือ เง่าละ80 บาท
อันนี้คือที่เราแช่น้ำยาเร่งรากให้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่แล้วก็แต่งรากแล้วเรียบร้อย
อย่างนี้ก็คือ80
ครับ
บาท
ใช่ก็คือลูกค้าก็คือจะซื้อแบบนี้ไปเอาไปชำเองข้อดีของมันก็คือว่าสะดวกในการขนส่งสามารถขนส่งทางเคอรี่ได้
ใส่กล่องแพ็คขนส่งเคอรี่ได้ เขาอยู่แบบนี้ได้กี่วันคะ
ใช่
โดยไม่ลงดิน หมายถึง
ปกติก่อนส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราจะซีลก่อน ซีลถุงพลาสติก
ค่ะ
เพื่อจะไม่ให้มันคายน้ำครับ
รักษาความชื้น
ใช่ก็คือเขาจะอยู่ได้ประมาณ3-4 วัน ครับ
ก็ตั้งแต่วันที่แพ็คลงลังถึงมือลูกค้าก็จะพอดี
ใช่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 พอไปถึงมือลูกค้าก็จะมีคู่มือ
การปลูกให้
ที่แนบไปกับลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าจะเพาะยังไงคือเอาไปถึงก็ต้องแช่น้ำก่อน
อันนี้คือสะดวกสำหรับคนที่ส่งทางไปรษณีย์
ก็ทำตามขั้นตอน ใช่
แล้วถ้าอีกแบบนี้นะคะอันนี้
อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น เง่าชำ เง่าชำเนี่ย
ที่ชำใส่ถุงแล้ว
ใช่ก็คือเป็นเง่าชำใส่ถุงแล้วแต่อันนี้จะยังแตกไม่สมบูรณ์ ก็คือถ้าเป็นสมบูรณ์จะอยู่ด้านหลัง ซึ่งอันนี้คือราคาเง่าละ100
ค่ะ
บาท
อันนี้ก็คือรอให้สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยขาย100
ครับ
บาทอันนี้มีบริการส่งไหมคะหรือว่าต้องมารับด้วยตัวเอง
ใช่ ถ้าเป็นเง่าชำเนี่ย เราจะแนะนำให้ลูกค้ารับที่หน้าสวน เพราะว่ามันจะส่ง ลำบากด้วยหนึ่งแล้วคือหนัก
สองมันมีดิน
ใช่ค่าขนส่งจะเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของถ้าเราขนส่งทางขนส่งเนี่ยคือตาเขาตรงเนี้ยที่กำลังแตกเนี่ย
อันนี้ จะหัก
มันจะหัก
มันจะช้ำตอน
จะเกิดความเสียหายง่าย
ก็เลยแนะนำให้มารับด้วยตัวเองสำหรับคนที่สะดวก
ครับ ใช่ ใช่ครับ
มาดูที่สวนนะคะ
ใช่
100 บาทกับ80 บาทที่มีบริการส่งมีค่าส่งไหมคะค่าส่งคิดตามจริงหรือค่าส่ง
ครับ ค่าส่งคิดตามจริงครับ
คิดตามจริงก็
ครับ
สำหรับคนที่สนใจนะคะก็ติดต่อกันมาได้ที่เพจของไร่ดาวทองนะคะเขาจะมีเพจอยู่แล้วก็เดี๋ยวกุ้งจะทิ้งเบอร์
ครับ เพจไผ่ดาวทอง
ใช่เดี๋ยวกุ้งจะทิ้งเบอร์พี่ชาญให้ค่ะ
ครับ ครับหรือติดตามในเพจไผ่ดาวทองก็ได้ซึ่งในนั้นจะมีข้อมูลค่อนข้างที่จะครบถ้วนเรื่องทั้งที่เบอร์โทร
ค่ะ
สถานที่ครับก็คือ
แล้วก็รูปภาพเกี่ยวกับต้นไผ่
ใช่ ใช่ก็คือ
ในเพจจะมีความรู้ให้อยู่
ทางไร่ก็จะอัปเดตข้อมูลเข้าไปในเพจเรื่อยๆ ครับ
เพจชื่อว่า
ไผ่ดาวทอง
ไผ่ดาวทองเดี๋ยวกุ้งจะทิ้งรูปเพจไว้ให้นะคะสำหรับคนที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อกันมาได้สำหรับคลิปนี้กุ้งต้องขอตัวก่อนก็ต้องขอบคุณความรู้ดีๆจากพี่ชาญมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกุ้งนาพาตะลอนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้